ทำไมพี่ไม่มีแขนคะโอ้โหคำถามนี้เป็นคำถามที่แบบว่า ยอดฮิตมากๆแล้วฝ้ายก็คือแบบว่าตอบไปหลายคลิปมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาตอบใหม่ว่าทำไมถึงไม่มีแขน ต้องบอกก่อนเลยว่าฝ้ายเนี่ยไม่มีแขนตั้งแต่กำเนิดเลยนะคะ เกิดมาก็ไม่มีแขนปอดข้างเดียว ขาขวามีสี่นิ้วแล้วก็ขาไม่เท่ากันนะคะ ยืนได้นะอะตอบคำถามไปรวดเดียวเลยก็แล้วกันนะยืนได้ มีปอดข้างเดียวแล้วก็สันหลังงอคดอ่ะให้ดูสันหลังงอคดนะคะ แบบนี้เป็นทุกอย่างตั้งแต่เกิดแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าความพิการของเราอ่ะเป็นอุปสรรคในการทำนู่นทำนี่นึกออกปะเพราะว่าเราคิดว่าเราต้องยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองให้ได้ และใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่าง enjoy อย่างมีความสุขที่สุดก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ บ๊ายบาย เต้นจากเจอเวลาเฮ้เฮ้เฮ้